คนเราทำงานดิ้นรนสุขภาพแข็งแรงช่วยเหลือคนโน้นคนนี้วางอนาคตให้กับคนอื่นได้แต่ถ้าเราไม่วางแผนอนาคตให้กับตัวเองคิดดูนะคะสิ่งที่เราอยู่และเป็นเนาะเมื่อก่อน ยายจ๋าวิ่งงานได้นะ8ชั่วโมง เย็นต่อร้านอาหารได้ยันเที่ยงคืนพรุ่งนี้ลุยงานได้อันนั้นคือช่วงระยะกอบโกยเวลากอบโกยแต่อย่าลืมนะชีวิตคนเราปัจจุบันนะวันนี้มีงานพรุ่งนี้อาจจะไม่มีงานอีก3เดือนข้างหน้าอาจจะไม่มีแรงที่จะทำงาน ย้อนเลยถอยหลังกลับมาอีกทีปัจจุบันอย่างยายจ๋า1ปีไม่ได้ทำงานแต่ก็มีสวัสดิการ การป่วยนะได้กิน เงินในส่วนนี้เป็นสวัสดิการแต่ก็ยังไม่เทียบเท่ากับการทำงาน เพราะฉะนั้น จงย้อนคิดและคำนวณเนาะถ้าภาระของเราตั้งแต่วันแรก จนมาถึงวันนี้มันยังต้องแบกเหมือนเดิมเราจะทุกข์ใจไหม เราจะทุกข์แค่ไหน ถ้าเราไม่คิดวางแผนตั้งแต่วันแรกเก็บ 10% เพื่อมาไว้รอ save ตัวเองในวันนี้ ยายจ๋าเนี่ยบอกเลยว่า สุดท้ายแล้วยายจ๋าก็ต้องฝืนตัวเองทำงานคงจะไม่นั่งแบบนี้แต่มาวันนี้หนึ่งยอมรับว่าเราควรดูแลตัวเองแล้วนะเพราะเมื่อก่อนเรา ไม่ยอมดูแลตัวเอง งก จนเกินสภาพร่างกายจะรับไหว รู้ว่าเจ็บรู้ว่าซ้ำทำทำทำจนแย่นะคะ แต่อย่างหนึ่งที่พูดได้ชัดเต็มใจก็คือว่าไอ้ส่วนที่เรามาคิดและคำนวณไอ้สิ่งที่เราดิ้นรนที่มันได้เยอะๆน่ะ สุดท้ายแล้วเพื่อเรา หรือเพื่อใคร นะ แล้วเราจะหยุด ทำเพื่อใคร ได้เมื่อไหร่ แรงเรา มันก็มาได้แค่นี้ แรงเรามันก็ผลักดันได้แค่นี้ลองนึกลองย้อนลองคำนวณดูทุกคนดิ้นรนถ้าเอาจริงๆนะสำหรับตัวเองกับครอบครัวตัวเองที่อยู่ตรงเนี้ยไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่เลยทุกคน double ยอมเหนื่อยยอมทำงานคูณ2ได้เงิน double แต่เงิน double นั้นไม่เคยอยู่กับตัวเอง เพราะเราห่วงเราทำเพื่อครอบครัว นะคะแต่เราก็ต้องรักและห่วงและ save ตัวเองไปควบคู่การวางแผนเงินเนาะก็คือการเก็บกำให้กับตัวเองช่วงเวลาร่างกายแข็งแรงเราก็ต้อง save เพื่อตัวเองให้เยอะหน่อยเพราะในวันข้างหน้าพอเราเริ่มลดรายได้ของตัวเองเนี่ยไม่ไหวแล้วนะดิ้นไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะเราก็ต้องยอมรับแล้วเราก็ต้องหยุดเบรกในส่วนอื่นเพื่อที่จะป้องกันส่วนนั้นไว้กับตัวเอง หลายคนบอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้หรอกเห็นแก่ตัว ถ้าคุณคิดอย่างนั้นคุณก็ทำต่อไปถ้าคุณไหว สำหรับยายจ๋ามองว่าที่ผ่านมาเนี่ยให้มาพอละทุกคน ทำมาเต็มที่แล้วกับใครทุกคน วันนี้เราไม่ไหวเราต้องมานึกถึงสำรองว่าตัวเอง จะรอให้นอน สภาพย่ำแย่ชนิดที่เดินไม่ได้แล้วใคร จะมาดูแลเรา ความลำบากจะไปตกที่ใคร ตกที่ผัวเหรอลูกเราเหรอแล้วลูกเราก็ยังเล็กอย่างลูกสาวเขามีครอบครัวเป็นลูกอ่อนเขาจะหันมาดูแลเราไหม เราต้องคิดและคำนวณอย่าหวังเพียงแค่ว่าสู้ให้ตายน็อกก็พักนะคะ เจ็บก็นอนนะพอเจ็บก็นอนขยับไม่ได้กำลังใจไม่มีมันยิ่งเหนื่อยล้า เพราะฉะนั้นวันนี้แหละเนาะอยากให้น้องๆที่เริ่มต้นใหม่เริ่มให้ถูกรักตัวเองดูแลเท่าที่ดูแลได้กำหนดในความรู้สึกที่อยากให้และอยากทำอย่าวิ่งตามความอยากของครอบครัวหรือพ่อแม่อย่าคิดเสริมเติมกิเลสเพราะวันข้างหน้าทุกข์แน่นอนแต่ถ้าเรามีพอทำนะคะบุญใหญ่อยู่แล้วให้กับพ่อแม่เนาะ บุญใหญ่อยู่แล้วนะคะทดแทนคุณในส่วนดูแลไม่ได้มากมาย เราไม่ถึงกับต้องลำบากแต่ถ้าทดแทนกิเลสหรือเสริมกิเลส เพิ่มความอยากให้กับพ่อแม่ครอบครัว เราตาย มีแต่ตาย แล้วไม่เหลือ แถมหมดคุณค่าถึงเวลาไม่ได้เหมือนเดิม นึกถึงข้อนี้ไว้ นะรักตัวเองได้แล้ว เริ่มต้นเพื่อตัวเองได้แล้วทุกคน